ว้าว นี่ต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในวัว ต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในเนื้อนะคะ ต้มเครื่องในเนื้อ ทานคู่กับอะไรเอ่ย น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มมีสองอย่างให้เลือก
มีน้ำจิ้มขมกับเปรี้ยวครับ
น้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มเปรี้ยว ดูดิน่าทานมากเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นเอ็นแก้วด้วยนะ ดูดูดู
แก้ว
อ่าเราจะเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟ ว้าว ทำยังไงนะพี่
อันนี้ผ้าขี้ริ้วครับ
แล้วทานข้างในโอ้ย ว้าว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  หางหมูกรอบหางหมูกรอบ
หางหมูหางหมู
ใครชอบทานหางหมูกรอบบ้างคะ ว้า
ไม่ใช่ชอบทานนะไม่เคยกิน
ว อาหารแปลกอีกแล้
<laughs> น้องเดี๋ยวพี่ขอเช็คหมู
วหางละหกสิบบาท ราคาย่อมเยาย่อมเยาว้าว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  นี่ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น ไส้อ่อนชุบแป้งทอด ว้าว อันนี้เคยทานอยู่ ค่ะแล้ว ฮะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไส้อ่อน ใช่ไหมไส้อ่อนชุบแป้งทอด นี่ค่ะนี่คือน่าทานไหมคะ เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้วมันฝรั่งค่ะมันฝรั่ง ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เห็นไหมคะน้องเขาคุกคิดโอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะ เราเลือกรสชาติเขย่าเขย่าเขย่า ปึ๊บปึ๊บเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ถุง นี่จะส่งให้ลูกค้าโอ้ยค่ะ ขึ้นจากเตาแล้วเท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  ว้าว เดินติเกเดินติเก นี่นี่นี่ สบาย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  นี่ก็จะเป็นสลัดนะคะ สลัดโล นี่ก็คือสลัดอะไรคะที่ป้าทำคือสลัดอะไรคะ
มีสลัดโล มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน มีสลัดผัก มียำปลาดุกฟูค่ะ มีสาหร่ายพวงองุ่น
นี่ค่ะมีเยอะแยะเลยแฮเรือ ว้าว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  เห็นไหมคะ อร่อยอร่อยน่าทานทั้งนั้นเลย วันเด็กแกแก วันนี้เราวันนี้เราพามากิน กินเป็นไฟ เป็นไฟตัวใหญ่ อืม อืม เป็นใหญ่มาก